คาถาเวลาเฮาไหว้พระสวดมนต์นี่บทใดแน่เฮียสยามสวด
ผม จะขึ้น พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณมันบอก
ครับ
แต่อย่าลืมที่สุดนะ ถึงบ่ได้สวดอย่างก็สร้างไปใส่สร้าง อย่าลืมบท ทางสารนังกัจฉามิธัมมังสารนังกัจฉามิสังฆังสารนังกัจฉามิ สามนี่อยู่นี่ต้อง
ต้องมีให้ได้
มีให้ได้
แล้วก็บทพระหุงแม่นบ่
ครับ
แล้วก็ยอดพระกันไตรปิฎก
ยอดประกันไตรปิฎกนี่สูตรมือหลายก็บ่ได้เลย หุ่นฮ้อนหุ่นเลย เจ้าที่เจ้าทางมันก็สิอยู่
โอ้ เฮาสิฮู้เลยแม่นบ่
มันมีบทหนึ่งของพวกเจ้าค่อยสวดไปถึงจุดนี้ก็จะคิดว่าเจ้าเด้
บทใดครับ
พวกฤาษีเขาใส่กัน
ครับผม
ไอ้ สุวัติโหตุหูรูหูรูหูรู
อ๋อ
สวาหายะอินทสาวังพรหมสาวัง จักรวติสาวัง นี่นะบทนี้นะเป็นของบวชของพวกฤาษีเขาใส่กัน
ครับ
มันเป็นบทของกำหนดลมปราณทุกอย่างนะรู้ป่ะ
คาถาฤาษีมีแปลกๆ คือกะกากิกีก็มี
มีอยู่เนี่ย อะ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 
อืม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 จริง
อาจจะไม่นั่นเด้อ
สุวิตโหตุหูรูหูรูสวาหายะ
มันจะเป็น ในเมืองเขา
อันคนจีนตระกูลใหญ่ๆมีจักแซ่
ถ้าอยู่ในเมืองไทยเนี่ย
มีแซ่อย่างไร
ตัง ตังลิมชัวแต่
ตังลิมชัวแต่
แต่คือพระเจ้าตากสิน
แต่ของเฮียยามนี้แซ่ตั้งแซ่ตั้ง ที่จริงออกเสียงต้องออกว่าตังแม่นบ่
ตัง
คนไทยออกบ่เป็นเขาบอกออกแซ่ตั้ง ที่ต้องอ่านว่าตัง ตั้งแปลมีความหมายบ่แปลว่าแนวใดบ่
พวกตังเนี่ยเกี่ยวกับพวกวัตถุโลหะ กระล้านขายทองอยู่เยาวราชน่ะแซ่ตั้งหมดทั้ง
อ๋อ
ไอ้ตังเซ็งเฮงตังหัวเฮงไงบอก
อ๋อไปเขาเก่งทางด้านโลหะ พวกไหหลำนี่เก่งไหมครับข้าวมันไก่
บอก
อืม
แต่ของไหหลำผมมักที่สุดคือตุ๋นแพะ
อ๋อ แพะไหหลำ